สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและทีมงาน เจม carry แนวหน้า แหลมโนหนึ่ง skill play ระดับ 5 skill ฮาระดับ 10 mega kill เกมนี้ขิงยิ่งเดือนหน้า เกต offlane มือฉมัง คอหลักของทีม อยู่เลนล่างคอยันเลนบน คอผิดไม่เป็นไร คอใหม่เมื่อกี้ไม่นับ ปั้น mage ที่ได้รับขนานนามว่าเกิดมาเพื่อโค่นนูนุ skill play เป็นเลิศแต่ไม่ได้เกิดที่ Pro League โทรศัพท์โคตรแหลกเลยเว้ย กล้า support อายุ 13 ฉายาผู้เล่นพรสวรรค์ฮีโร่ทุกตัวสามารถ roam ได้ถ้าใจผมอยากเล่นคำขวัญประจำใจ มีซีซีก็ roam ได้หมดละพี่ และผมเอง เขต ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันป่าไก่
ลองปล่อยเอลสูก็ได้ฮายาเตะก็ได้นะ ถ้าเขาแบนฮายาเตะปล่อยเอลสู
เอลสูอีกตัวหนึ่งเอาเอลสูไปแล้วเอาเอมิลี่
แบนคง
เออ
เออไม่ใช่เอมิลี่แอนเนต
เอมิลี่ เอมิลี่
รีตรงไหนวะนั่น
เฮ้ยมีนะ
เออมีน้ำมันแจ๋วมากๆเลยมาเจอลาวิวเนี่ย
โอ้โห ลาวิวโอเมน
ใช่
โคตรอร่อยกลมกล่อม
กลมกล่อม
ครับปั่นแบบปั่นจนบินได้อะมันหมุนเร็วจัดอะ
เคาน์เตอร์ไม้ไผ่
โมทอสอยู่ไหน
มอนทอส
เอ้ยมา
โคตรโหด
เอ้ยม้าโอ้แย่แล้ว
หามาไม่มาอยู่ข้างๆแล้วกดไม่โดนอะ
ม้าอยู่ในลิ้นชักหรือเปล่า
โคตรโหดกระโดดฟัน
ผลไม้เขต
คนละม้าเหรออ๋อ
เออ
มาไหน
วางคู่กันกับฟอยมาเลยทีเดียว
เอ้ยไม่เอา ติดเลท
คืออะไรอะก็ไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ทุเรียนป่า
เออ
หอมอร่อย
เกตสี่นี่ว่าเกตสี่เนี่ยเอ้ยตัวเลนก่อนก็ได้เกต
หอมกลุ่นหอมกลุ่น
แกมิลี่นี่มาแล้ว100
อืม
คูณ 100
เหยียบไป
นี่
สโลว์แล้ว
วิ่งมาละ อย่าใกล้มันนะ
ครับ
เดี๋ยวมันกัด
ดักเกิดมังกรเกิดเอาอะไรดี
เอาดาร์กก็ได้ไหนๆก็เยอะแล้ว
โอ้เอ้ย ก็ได้นะ
มีนะไปเล่นกับมันให้หน่อยครับ โอเคไม่ต้องละไป
เนี่ยแล้วก็ไปเอา double buff ต่อสวย
อุ้ย
มีอัน
ขอคลิปไป
เรา
ติอะ
ก่อน
เจอ เราขอเคลียร์นางวีร่านก่อน
ครับ
มีเลือดหลังป้อมกลางไหมอ่ะขอได้ปะ
บูมันขึ้นนะบูมันขึ้นนะ
ปะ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 
ยัง
เฮ้ยตัวเลนตัวเลน
มีตัน ตันได้เฮ้ย
ไม่มีเหยียบ
เออกดตูเลนต้นเกมได้ถือว่าโหดบอกเลย
บัก
เฮ้ยมาร้อน
โอ้ยก็ยังไม่ได้เดินเลย
เสียบออกแล้ว
มาอยู่มาอยู่
อุ้ย energy มันหมดนะ
ซีซีเยอะมาก
มันต้องเวลหกอ่ะ
โอ้สวยสวยสวย
โอ้สวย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 
อุ้ย นิดเดียวนิดเดียว
35นะตรงนั้น
energy หมดว่ะ งั้นนะ
โอเมนโอเมนเดี๋ยวเธอเฮ้ยเมื่อ กี้
This is going to be hot, hot, hot.
มาลอด
เราคลอง buff ได้ก่อนนะ
Is
เมื่อกี้เราเสีย buff ฟ้าปะ
ได้เราได้
ไม่ไป
กล้าตีรอพี่นะอ่ะโอเคตายแล้ว
ไป
พี่ตีนะคะเดี๋ยวเราไปบน
เจมมานาหมดเกลี้ยงเลย
ครับผมไปเลย
กลางกลางขอให้พี่เจมส์นะครับ
ครับผม
ว้าวมีเลือดหลังป้อมกลางที่ได้มานาเยอะด้วย
โอ้โอ้โอ้โหดโหด
มิจะเอา carry อ่ะ แต่โอเมนมันเลือดน้อยกว่า
เฮ้ย 4 นาทีแล้ว4 นาทีแล้วหนุ่ม
โอเคโอเคเดี๋ยวไปรับลาวิว
ครับ
เข้าเลสต่อร่ำรวยเงินทอง เฮ้ย ตัวเลนแดดแล้ว
ติดหินติดหิน
มีอันติครับ
ติดหินติดหิน เออ หัวแตก
ๆสวยสวยสวย ลาวิวลาวิว ไล่ไปแล้วไล่ไปแล้ว
โอเมนมีฟิกนะ
ตัดเว็บตัดเว็บ
ออกไหมเอาตัดเว็บด้วย
ครับผมตัดเวฟตัดเวฟ
อ่ะตัดตัดตัด
มายืนโกโก้อยู่เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยวี
เฮ้ย
มี
ล่ามาเฮ้ยโอเนโอเมนมันจะตัดเว็บอ่ะ
ไม่มีละ
เฮ้ยโอเมนมันตัดว่ะเราต้องเอ้ยเหลือรถถังข ยะอยู่
carry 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 เหยียบโบะ
สวย
สวย เฮ้ยล็อกแป๊บ
เฮ้ยวีล่าวีล่าวีล่าหลุดวีล่าหลุด
หัวใจแล้วหัวใจแล้วหัวใจแล้ว สวยครับ
ดูล็อก
แตกป้อมป้อม ร่ำรวยเงินทอง
เฮ้ย
กีล่าตายเก็ตไปเคลียร์กลางแป๊บนึงนะ
ตูเรนมันตัวต้นเกมถ้าเราต้นเกมเราได้อย่างเงี้ยเราโอเคเลยอะตูเรน
ใช่
หลังเกมคงไม่น่าจะมีอะไรแล้วอะ
ตีฟ้าไปเลยผมไปรับล่างให้ตีเลยตีเลย
ของชอบเลยไม่น่าบอก
สลับเลยก็ได้นะ
ครับผมสลับเลยเว็บจะชนแล้ว
เสียงเก็ตยังปิง
เหมือนกันเก็ตก็ปิงเหมือนกัน
เฮ้ย
แสดงว่าเฮ้ยโดนสั่งว่า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใครอยู่ตรงกลางอ่ะ
ไม่นะ
ไอ้ตัวรับล่างว่ะ
มาอยู่ครับโอ้โหเก็ต ค่าเล่นกัน
ไอ้ตัวรับล่างอ่ะ
อยาก เลยมีนะ
กูมาโดดเสียงโอเมนทำไมวะเนี่ย
สวย
ไปไม่ถึงอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้วีล่าหัวใจยังอ่ะ
ไม่รู้ดูไม่ทัน
ไปเออ
โอ้
หัวใจแล้ว แทงให้แทงให้
แข็งมันแข็ง
เออขอบคุณครับ
เก็ตตายเกือบ
แทงให้
ป้อมบนป้อมบน
โอ้ดูเขาแช่ง นี่เพื่อนนะ นี่เพื่อนเอง
ไม่เรานึกว่าเก็ตจะตายไงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยก็พี่
เฮ้ยเราสามารถรักษาป้อมบนไว้ได้ด้วย
อุ้ยตีนกเจ็บ
พี่เห็นนะกะ ตีมันตีมันมัน วาไปแล้ว
ตีดักเด้อ ไม่รับกลางก็ยิง
โอเมนปิดโอเมนปิดกล้าวิ่งเลยหนี
เลือดมันมา เอือ
มีตัวเลนอยู่ตรงนี้ไอ้หนุ่ม
ยังไม่อยากเล่นอ่ะ
แต่นี้ damage อาจจะไม่สุดนะครับเอาตัดเลือดเจมส์เอาขวา
ครับผม โอ้มาหลอด มันน่าจะได้ป้อมวะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราแทงให้ มาลอดไก่
งั้นจัดไป
จะเอ๋
อยู่ในหน้ามาหลอดพุง
เหยียบ
มาหลอดเอาฟิกมา
ตีได้เหรอเอ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้ไปเต็มหัว
ระเบิดตูม
ล่างสามล่างสามล่างสาม
ล่างสามแปลว่าเจม
เดี๋ยวลง
ร่างสามนั้นเจมเล่นบนนะ
ดันไปก่อน
เล่นเล่นเลยเล่นเลย
เดี๋ยว ก็ดึงให้ก็ดึงให้ก็ดึง
จะหา carry อยู่หา carry หาวิล่า
เจอแต่โอเมนว่ะเดี๋ยวนะเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
หาให้หาให้
สวยโบ สโลแล้ว
อย่ามัน
ลึก
เอ้ยลึกลึกไปเก็บไปดันล่างนะเก็บไปดันล่าง มีนะเติมเพื่อนแล้วครับมีนะ
เว็บกลางเว็บกลาง ทำเว็บกลางไว้ทำเว็บกลางไว้ใครก็ได้
ก็มีละ เออ
เออมันจะจับอ้า
พี่
อันหนึ่ง
มีนะกำลังไปแป๊บ
ป้อมอยู่
อ้า
นึงมีนะกำลังไป
อ้า
Your team has destroyed a tower.
มีน่าช่วยเราด้วยโอ้ ฉันกำลังจะตายสวยครับ
เฮ้ยสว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 ยโอ้โหเกี่ยวยังสวย นี่แวะตีดังหนึ่งทีจังหวะนี้
เดี๋ยวกำลังไปบน
มา
เออเจมส์อย่าหันไป
พี่เกต
ชวนเล่นได้นะมีนะชวนเล่นกำลังไป
พี่เกตต้องบนแล้ว
ขึ้น
ผมเป็นก็ขึ้นรับพี
อยู่
โอเมนได้โอเมนคนเดียว
มันกำลังขึ้น
เอาเล่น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 
อ่ะเล่นเล่นเล่นนะเล่นนะเอ้ยขอโทษทำไม
มีไอคิวมีไอคิวมีไอคิว
เหยียบเอ้ยมัน
ไม่มีอะไรเลย
มันเดินย้อน
ตีไปแล้ว
มันเสีย ulti มันเสีย
กลับมา
ulti
เอ้ยบนบนบน
บนมีเว็บ ลืมดูว่าโอเมนเอาฟิกมาหู
เออ
โอ้โห
มีนะแบบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฝั่งนู้นไม่ออกตัดเลือดปะเนี่ย
ไม่ ออกอยู่นะ
อ้าวแครี่คุ้งสวัสดีครับ
พี่ไม่นะ
ล้อเล่นปะละ
ต้องออดตัดเลือดสัก5 ชิ้นแล้วถึงจะเอามีนาลง
ตัดเลือดคูณ5ใช่ไหม ตีมังกรครับ
เขตแป๊บนึงนะพี่เขตตีมังกรอยู่
คาเฉยๆก็ติครับ
Nina Aparan Ivabanan.
กันได้เปล่า
บังอยู่บัง
เอ้ยล็อกแล้วเหรอมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
กลางกำลังช่วย
เอ้ยล็อกก้า บัง
เออ โอ้โห ไม่ไหว
เอ้ย
แล้ววิวมันรัวมากเลย ขอแวะป่าหน่อยแล้วกันหาตังค์ก่อน อยากยิงมาหลอดนัดเดียวตายอ่ะ
เอาเลือด
โอ้โห
อุ้ยเต็มหัวเลย
เจม
นี่ไงล่ะ
เยอะมาก อัน อันติลาวิวนาเดียว
ซีซีมันแน่นอ่ะ
แครี่แนวหน้า
ต้องเดินไปพร้อมกัน
อันติลาวิวโดนจับอีก เราปล่อยเลยเราไม่ยิงแล้วเราขี้เกียจยิง
ปล่อยจอย
มันมาด้วยกันอ่ะมันน่าจะคอกันแบบ เด็ดเดี่ยว
โอ้เยอะเยอะตรงนั้นเยอะห้าตัวห้าตัว
เกิดรับเว็บล่างนะอย่าเพิ่งบวกกันนะอย่าเพิ่งบวกนะ
53 53 53ออกก่อน
กามิลาง
มีตัวตั้งไฟสองตัวนะลาวิวกับ ไอ วีล่า
อีกแล้วอีกแล้วเจอโอเมนอีกแล้ว
ชิบหายไม่น่าโผล่สองคนเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันก็โผล่ว่ะ
ตัวเล่นคนเดียวตัวเล่นคนเดียวอ้าว นี่เอ้ย
ไวไหม
เติมเติมเติมได้ไหมเก็ตแยกดันเองเก็ตแยกดัน
ไวจัง
เอ้ยมันไม่ตายบัดซบอ่ะ
เอง
ตายตายตายมันตาย
สวยสวยสวย
แล้วโดดกล้าทำไมเนี่ย
โดดทำไมอ่ะโดดทำไมก่อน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 
สวยครับสวยครับ
โอ้ย
แง่
ดีนะเดินปิด ไอ้นี่ทันตูเลนทันไม่งั้นเขียดตายนะ
สวยสวยเฮ้ยมีหนอนนี่วะ ทันปะเอ้ยทันอยู่
มันล็อกหัวเขียดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่อยากโดนล็อกในป้อมอ่ะ
ไอ้มีอัน
ลาวิวมีดูดเลือดนะมันดูดเลือดแรงมากๆนะ
โอ้
นี่
โอเมนอย่าทำผม
อ่ะ
อุ้ยคอก็สวยอะสวยสวยสวย
แทงกระโดด
คอสวยมาก
ต่อไป
Double kill.
เอาป้อมไหน
อืม อืมตีป้อมอยู่
เดี๋ยว กำลังจัดการเว็บบนอยู่
อยู่ครับ
Your team has destroyed
บนมีเว็บครับ
คือพี่
ทูเลนทูเลนทูเลนช่วยกันรับช่วยกันดับทันเดอร์เบิร์ดทันเดอร์เบิร์ด
ตีบนอยู่ตีบนอยู่
ทันเดอร์เบิร์ด
ครับ
โอ้
ตีบนอยู่ตีบนอยู่
Destroyed a tower.
เออ
ไอ้ตัวไหนมัน Thunderbird อะ
ตายละตายละ
มันผัดแล้ว
The world ablaze.
อยู่นะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยโอเมนเอาไป
มาหลอดกดมาหลอดกด
ว้ายไปก่อน
มีหน้าเกิดมีหน้าเกิด
มีนะเกิดฮะ
มันจับไปยังอ่ะมันจับไปยังอ่ะ
ฝั่งเราใช่ไหม
มีนะเราไม่ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่วีล่าวีล่า
โอ้ยโดนอีกแล้ว
เข้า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 
เขาลดเขาลด อึดอยู่เออ
เล่นอยู่เล่นอยู่ เล่นอยู่
เอ้ยหมื่นหมื่นหมื่น
โอ้เมนแม่งโคตรถึกเราดูดิดูดิ
อุ้ยถึกจริงถึกจริง
เอ้ยแรงอยู่แรงแรงแรงเจมเล่นเลยเล่นเลยโบะ
ที่มันได้
อุ้ย
โอ้ มันดูดเลือด
ทำไมเจมหย่อนระเบิดแรงจังวะ
ใช่มันดูดเลือด
Shut down.
เรามีดาบแดงยังไงล่ะยิ่งเลือดเราน้อยเรายิ่งแรง
ไฟอินเดอะโฮ
เพราะอย่างนั้นแล้วเราต้องทำเลือดรัวๆแหลมๆไว้ เราถึงจะแรงได้
เดี๋ยวนะดาบแดงมันต้องเลือดเขาน้อยไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
ใช่
แสดงว่าอ่านผิดอ่านคนละเล่มกับเขตแน่เลย
คนละหลักสูตรกัน
แกนึกว่าพี่
อันนั้นหลักสูตรเก่า
เออว่ะเป้าหมายนี่ว่ะพูดผิด
Min Changhorn i wing.
เกตรอวีล่าโผล่อย่างเดียวนะเกตแพ้ตัววีล่า
เจมส์บอลเลสโลด
แต่เกตเบิร์ดมันได้
จะล้างนะครับ
Through.
โอเมนไม่อยากเล่นกับมันแหละโคตรถึก
อืมถึกจริงอะไรจริง
เกตกำลังจะออกดาบถอดเกาะเวท
ครับ
โรลิงออร่า
กิ้งกระแทกหน้าไปหนึ่งทีหนึ่งชุด
โดดแล้วมาหลอดโดดแล้ว
หัวใจ
มาหลอดมาหลอด
แนวหลังกำลังโล่งโจ้งแนวหลังโล่งโจ้ง
อุ้ยหลับหลับทุกคน
ตันตัน
เราโดนโอเมนทุกคนทุกคนสนใจเราหน่อย
เสียบ ไม่สนไม่สนเว้ย
ขอข้างหลังหน่อยขอข้างหลังหน่อย
ข้างหลังคือโอเมนกับมาลอดทุกคนไม่สนใจเลยเลยเหรอ นายจะทำให้ carry ตาดำๆตายอย่างอนาถอย่างนี้เหรอ
แบบต่างคนต่างคนต่างลงแนวหลังอ่ะ
กระล้วงจาก
<laughs> ไม่มีใครสนใจเลย เหยียบเหยียบเหยียบ
ดึงมาได้ตายนะดึงมาได้ตายนะ
ซัพพอร์ต
อุ้ยอุ้ย
ตันให้ตันให้แทงอยู่แทงอยู่
เออ
เย
หมดตี้หมดตี้
้
ว้าวเกตตีป้อมจนสิ้นเลือดเดียวสุดท้าย
ก็ช่วยไม่ได้อ่ะ โอ้แทงทีป๊อป
เมื่อกี้ตัวบางๆมัน <laughs> หอมเจม
เออแบบมาหลอดมันโดดล้ำหน้าแบบข้างหลังนี่โล่งเลย แบบทุกคนกูกันไปหมดเลย
ใช่ มาหลอดแถมโอเมนเลยเมื่อกี้เนี่ย โซโล่คนเดียวชิวๆเลย เออมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนใช่ไหม
เออ
อุ้ยเก้าตาแล้วหนุ่มๆเก้าตาแล้วเอาเรื่อง
เย่
มาตาที่10